อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน
เจริญธรรมทุกค่ำคืน สวดมนต์ไหว้พระ
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม้สารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าองค์แท คือหากเราสามารถทำใจให้สงบได้ตามคำสอนพระพุทธองค์ ก็เท่ากับเราได้สัมผัสพระพุทธเจ้าองค์จริง
สันทิฏฐิโกสการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
คือความสงบของใจ การสวดมนต์ในแต่ละครั้ง
ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
มักจะมีคนตั้งคำถามว่า มนต์บ่อนใด
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต
มนต์นี้เรียกเป็นบ่อน หากมนต์แปลจะเรียกเป็นบทก็ได้ มนต์บทใดดีที่สุด หากจะถามกลับไป ว่าอาหารรสชาติใดดีที่สุด
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริส
แต่ละคนคงตอบต่างกันเพราะมีการชอบรสชาติอาหารที่ถูกปากถูกลิ้น และถูกแก่สภาพร่างกายของตนต่างกัน
ลา เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรัง
มนต์ก็เช่นเดียวกัน หากใครสวดบทใดบ่อนใด แล้วเกิดความสงบของใจ เรียกว่า เป็น มนต์สองใจ
ปุญญาเขตังโลกัสสา
ก็คือสวดแล้วเกิดความชื่นใจและเกิดความเข้าใจ
ติ
หากแม้แต่ตั้งนะโมอิติปิโส
สัพพปาปัสสะอกรณัง
อันเป็นบทมาตรฐาน
การไม่ทำบาปทั้งปวง
ของการบูชาพระพุทธเจ้า
กุศลสุปสัมปทา
แต่หากสวดแล้วมีความงมงายเกี่ยวกับไสยศาสตร์
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
มาเกี่ยวข้อง
สัจจิตปริโยทานังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบ
ก็กลายเป็น เรียกว่าไม่ได้ถูกตามมาตรฐานที่พระพุทธเจ้าทรงวางหลัก
เอตังพุทธานาสาสนังคำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
และ ก็ไม่ได้เกิด ความเป็นถูกต้องมาตรฐานในส่วนของจิตที่ควรจะเป็น ก็คือความฉลาดของใจ
ขันติปรมังตโปติติขา
หากสวดมนต์แล้วแปลรู้ความหมาย
ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง
ก็จะเป็นการดี และหากสวดไม่แปลแต่เรารู้ความหมาย
นิพพานังปรมังวทันติพุทธา
ก็จะดีเหมือนกัน สวดมนต์แปลก็จะได้บุญแบบมนต์แปล
ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง
สวดไม่แปลก็จะได้บุญแบบไม่แปล ดังนั้น
นะหิปัพพชิโตปรูปคาติ
ใครถูกใจกับมนต์บ่อนใดบทใดสวดแล้วเกิดความสงบได้ง่าย
ผู้กำจัดสัตว์เลี้ยงอยู่
และเกิดความฉลาดได้ง่าย
ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย
ก็ถือว่า
สมโนโหติปรังวิเวทยันโต
มนต์บทนั้นบ่อนนั้นดีที่สุดสำหรับเรา
ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่
อย่าได้ถามใคร ว่าบทใดดี
ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย
ถามใจตนเอง เป็นการดีที่สุด
อนุปวาโทอนุปคาโต
สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็นร่วมกันทุกวัน
การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย
แม้จะอยู่ไกลกันคนละบ้านคนละประเทศ
ปาติโมเกจะสังวโร
แต่สามารถที่จะ
การสังรวมในปาติโมกข์มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง
ทำบุญร่วมกันได้ทุกวันเพราะเราทำสิ่งเดียวกัน คือความสงบของใจ
ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค
ทุกค่ำคืน ขอเราทุกท่าน จงโชคดีมีมงคล
ทานตัญจะสยนาสนัง
ก่อนหลับตา
การนอนการนั่งในที่อันสงัด
ซึ่งคาดเดาไม่ได้ว่า จะเป็นการนอนหลับตายพรุ่งนี้จะตื่นหรือไม่
อาทิจิตเตจะอาโยโค
ก็สุดจะคาดเดา
ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง
สวดมนต์คืนนี้ อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของชีวิต
เอตังพุทธานาสาสนัง
และไม่มีโอกาสได้ตื่นมาสวดอีกในชาตินี้
ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แต่ขอให้โชคดีมีโอกาสได้ตื่นมาสวดมนต์ร่วมกันทุกบ้านทุกวัน ทั่วประเทศไทยทั่วโลกเจริญพร